เรามักจะคุ้นเคยกับพระพุทธรูปที่สร้างจากโลหะและหิน แต่ในวันนี้ Chana Craft จะพาไปชมการสร้างพระพุทธรูปจากการใช้ไม้ไผ่สานที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันค่ะ อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมีดตอกค่ะ ซึ่งมีดตอกที่ทางวัดเตรียมไว้ให้เป็นมีดตอกปลายหว้าย
ก้อยยาวขึ้นมาเลย
แต่ถ้าคนอื่น
ไม้ไผ่ที่นำมาสานพระจะใช้ไม้หกเครือ หรือไม้ไผ่ที่ขึ้นตามภูเขาหินปูน เป็นไม้ปล้องตัน มีความเหนียว ในภาษาไทยใหญ่จะออกเสียงเรียกว่า
ไทยใหญ่เรียกไม่หกเคอ
มาดูการเตรียมไม้ไผ่กันบ้างค่ะ การเตรียมไม้ไผ่จะไม่ผ่าข้ามข้อ เพราะต้องการคุณสมบัติความเหนียวของไผ่ และป้องกันการหักกลางข้อนั่นเอง เมื่อผ่าไม้ไผ่เป็นซีกแล้ว ก็ต้องมาเหลาให้ได้ขนาดตามที่ต้องการ แต่ทว่าริ้วไม้ไผ่ที่ได้ก็ยังเล็กไม่พอ อีกทั้งยังต้องการเก็บเสี้ยน จึงต้องนำไปขูดผ่านรูโลหะ ซึ่งแผ่นโลหะนี้ทำจากใบเลื่อยสายพาน นำมาตอกดุนทรงกรวย เพื่อใช้ในการรีดไม้กลมค่ะ เศษจากการเหลาไม้ผ่านรูโลหะนี้ ถือเป็นของมงคลที่ชาวไตจะนำเข้าสู่บ้านเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดี
เขาจะแย่งกันเอา เก็บไปแล้วก็เอาไปแช่อาบน้ำถ้าเราแบบเป็นเสียบตามเนื้อตามตัวมันจะหายนะ
ในตอนแรกกำหนดไว้ว่าพระพุทธรูปสานจากไม้ไผ่องค์นี้จะใช้ไม้ไผ่ราวๆ 99,999 เส้น แต่ลุงจามเมืองกับลุงตะได้ให้ข้อมูลว่าการเดินตอกจะใช้ทีละ 3 เส้น ดังนั้นจึงคาดว่าพระจะสมบูรณ์ก็ต้องอาศัยตอกนับแสนๆเส้นเลยล่ะค่ะ ไม้ที่ผ่านการเหลาก็ต้องนำมาขูดเก็บรายละเอียดด้วยกระดาษทราย โดยขั้นตอนเหล่านี้ก็จะมีชาวบ้านใกล้ไกลที่แวะเวียนมาช่วยงานคนละไม้คนละมือ อย่างเช่นคุณป้าเอตา ก็จะนำเครื่องดื่มมาแบ่งปันให้กับผู้ที่ลงแรง ถ้าไม่มีกระดาษทราย ใบข่อยแก่จัดก็สามารถใช้แทนกันได้นะคะ
ถ้าเป็นยางคัน
ก่อนจะนำตอกไปจักสานก็ต้องแช่น้ำให้นิ่มก่อน จึงจะสามารถดัดโค้งงอได้ง่าย ส่วนโครงสร้างที่ต้องการรักษารูปทรงเป็นพิเศษ ก็จะใช้หวายร่วมด้วย ตลอดระยะเวลาในการสานพระ ทั้งสี่มุมของพุทธสีมา ก็จะตั้งพืชพันธุ์ธัญญาหาร และมีการเสริมความมงคลด้วยธงฉัพพรรณรังสี ซึ่งประกอบไปด้วย สีนีละ สีปีตะ สีโรหิตะ สีโอทาตะ และสีมันเชษฐะ ด้านหลังองค์พระก็จะมีปล่องเพื่อให้สามารถเข้าไปจักสานขึ้นโครงได้ในตอนแรกเริ่ม และจะสานปิดก็ตอนองค์พระเสร็จสมบูรณ์ค่ะ นอกจากคนจะสร้างพระแล้ว พระก็ยังสร้างคน สร้างคนให้เป็นกลุ่มเป็นก้อน สร้างคนให้หันหน้าเข้าหาวัดมากขึ้น ตอกแต่ละเส้นล้วนมีความสำคัญทำให้พระพุทธรูปสมบูรณ์ เปรียบเสมือนพุทธศาสนิกชนทุกคนที่ทำให้ศาสนาพุทธคงอยู่อย่างบริบูรณ์สืบไป รู้จักตนแต่ไม่ไปยึดติด รู้จักจิตแต่ไม่ได้ยึดถือ ตื่นจากกิเลสโทษนับโกดกือ ตื่นจากการแย่งยื้อวางมือตน เบิกบานดังดอกบัวไม่มัวหมอง เบิกบานด้วยธรรมครองไม่หมองหม่น เมื่อพุทธสถิตในหัวใจคน ย่อมข้ามพ้นรูปนามสู่ความจริง